สวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาในเลข นำโชคนะคะรายวันประจำวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะคะลงคลิปช้ามากเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องของโทรศัพท์หน่อยหนึ่งนะคะอ่าก็เลยช้าแต่ไม่เป็นไรค่ะดีกว่าที่ไม่ได้ดูไม่ได้ลงนะคะ อ่ามาในวันนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่าพี่น้อง นะคะในแต่ละวันเกิดนั้นเนี่ยไพ่ยิปซีให้ตัวเลขอะไรในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะเอ่อก่อนที่เราจะนำตัวเลขนะคะไปเสี่ยงโชคกันนั้นเนี่ยพี่น้องต้องดูดวงรายวันด้วยนะคะว่าดวงรายวันของเรานั้นเนี่ยในแต่ละวันเกิดอะนะคะมีโชคมีลาภไหมนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีเราก็ไม่ควรที่จะเสี่ยงนะคะเอาอย่างนั้นกันนะคะอ่าเป็นแนวทางค่ะเหมือนกับคลิปอื่นๆนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เอาละมาดูนะคะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะสำหรับ เอ่อเลขนำโชคนะคะในวันพรุ่งนี้มีเลขอะไรบ้างดูกันค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะมีหมายเลขสี่นะคะ หมายเลขสี่นะคะพี่น้องค่ะนะหมายเลขเก้าค่ะ สี่เก้านะคะแล้วก็เจ็ดนะคะ สี่เก้า สี่เก้าเจ็ดนะคะและก็ สี่เก้าเจ็ดและก็หนึ่งค่ะสี่ สี่เก้าเจ็ดและก็หนึ่งค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะมีเลขหกค่ะ มีเลขหนึ่งเก้าค่ะ และก็ เลข สองค่ะ หกหนึ่งเก้าสองค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะมาดูพี่น้องวัน อังคารค่ะมีหนึ่งศูนย์ค่ะ มีเลขสามค่ะ มีเลข ห้าค่ะ หนึ่งศูนย์สามห้าค่ะพี่น้องวันอังคารมาดูพี่น้องวัน พุธกลางวันบ้างนะคะพุธกลางวันมีเลขสองนะคะ มีเลขเก้า และก็เลขหนึ่งค่ะ และอีกเลขหนึ่งนะคะเป็นเลขห้านะคะ อ่าสองเก้าหนึ่งห้าค่ะ สองเก้าหนึ่งห้าค่ะ พี่น้องวันพุธกลางวันมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะมีหนึ่งแปด มีเลขหกค่ะ และก็หนึ่งห้า หนึ่งแปดหกแล้วก็ห้าค่ะหนึ่งแปดหกแล้วก็ห้าค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ พี่น้องวันพฤหัสบดีมีเลขสามค่ะ มีเลขห้าค่ะ มีเลข สี่ค่ะ แล้วก็เลขแปดค่ะ มีสามห้าสี่แปดค่ะสามห้าสี่แปดค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัส มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ ทราบพี่น้องวันศุกร์มีเลขศูนย์ค่ะ มีเลขหนึ่งสี่นะคะ และก็เลขสี่ค่ะศูนย์หนึ่งสี่สี่ค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ พี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะถ้าพี่น้องวันเสาร์มี เลขหนึ่งศูนย์นะคะ และก็ เลขหนึ่งนะคะและก็เลขเก้าค่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะโอเคค่ะขอให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะโชคดีเฮงๆค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ